สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ ตอนนี้ตีพาพี่น้องมาเก็บผักไปใส่แกงอ่อมเนาะจ้ะ มื้อนี้ตีจะเฮ็ดแกงอ่อมแล้วไปบ้านพักร้อนเนาะค่ะ จะไปนอนอยู่บ้านพักร้อนคืนนึงเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บผักหลังบ้าน มารวมกันกับผักที่มีอยู่บ้านเนาะจ้ะ ตีก็จะแกงใส่ผักอิหยังเกาะ กระเทียมป่าที่ตีเก็บมาเนาะจ้ะ กับผักกูดนำเนาะนะคะ เดี๋ยวไปหาผักอย่างอื่นมาเพิ่มเติมจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ หัวโคโลบี้ค่ะ มันออกราก ตีเอามาฝังไว้แล้วจะให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ แปลงผักตีกะลงไปบางอย่างแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้จ้ะ ตีเอา อันนี้เป็นหัวมันเด้อจ้ะ ที่ตีซื้อมาจากร้านค้าเนาะค่ะ แล้วทีนี้ตีกินบ่ทันนะคะ เพิ่นออกรากเนาะ ตีเอามาฝังไว้จ้ะ ให้เพิ่นออกดอกเนาะ นี่ค่ะ เราจะได้เก็บกินยอดกินแขนงเพิ่นจ้ะ นี่ จะบ่ถิ่มนะคะ ถิ่มกะเป็นขยะซื่อๆเนาะจ้ะ เฮากะเอามาลองถมไว้เนาะ ไว้ได้กิน อันนี้คือกันจ้ะ อันนี้ก็เป็นหัว เห็นบ่ ตีกินไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วทีนี้เพิ่นออกราก ตีก็เลยเอามาฝังไว้นะคะ แล้วเราก็จะได้เด็ดกินแขนงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ลงไปแรดิชไปแล้วจ้ะ ลงแรดิช แต่ว่าน้องแมวตีมาเคลียร์พี่น้อง เพิ่นย่างมาย่ำจ้ะ ลงนี่ค่ะ กำลังแตกเลยจ้ะ ก็เริ่มเพาะนะคะ อันนี้แรดิช อันนี้เป็นหัวยาว หัวยาวจ้ะ บ่เป็นหัวสั้นเนาะ ต้นไม้ ดอกไม้จ้ะ เริ่มปลูกสลัดนู่นนี่ นู่นนี่นั่นแล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ของตีก็มีผักกาดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าผักกาดตีเก็บมาแน่แล้วจ้ะ ตัวนี้ตีก็ปล่อยไว้เพิ่นออกดอก เบี้ยเพิ่นก็หล่นเต็มเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นแรดิชนะคะ แรดิชที่ปลูกคือกันจ้ะ ปลูกในกระถางเนาะ นะคะ ตีมาเคลียร์แปลง เตรียมปลูกผักจ้ะ มาค่ะพี่น้องเก็บผักค่ะ เก็บผักไปใส่แกงอ่อมกัน มื้อนี้จะแกงอ่อมหัวใจไก่จ้ะพี่น้อง หัวใจไก่ สวนหลังบ้านเราเหมือนเดิม พี่น้องจ้ะ ตีปลูกข้าวโพดจ้ะ เนี่ย บ่รู้ว่าจะรอดบ่ดอก เพิ่นคอหักแล้วจ้ะ เอามันดูดเอิ้นอีหยังน้อ มาใหม่จ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ตีเขาไปเอาถุงมือมาจ้ะ ตีจะมาเก็บหญ้าตำแยไปใส่แกงอ่อมนำจ้ะ ใส่อย่างละเล็กละน้อยนะจ๊ะเนาะ ผสมผสานกันไปจ้ะ นี่ค่ะ หญ้าตำแยจ้ะ เก็บไปเลย นี่ ผัดไฟแดงก็อร่อยค่ะ นี่เนาะ อยู่สวนหลังบ้านตีนี่แหละจ้ะพี่น้อง เยอะแยะเลย เก็บ อย่างแกงใส่หลายๆอย่างมันค่อยแซ่บจ้ะ ผักป่าเนาะ นี่ค่ะ ตีเอาไม้มากันไว้ บ่ให้หญ้าตำแยเพิ่นขึ้นตรงนี้ เพิ่นแผ่เร็วๆ จ้ะ หญ้าตำแยเนาะ ยามโดนน่ะคันปานหยังจ้ะ แต่ว่ายามกินก็แซ่บคือกันจ้ะ จ้ะพี่น้อง บางคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวตีขอชี้แจงให้พี่น้องเฮาน้อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บางคลิปตีจะถ่าย แล้วตีจะส่งไปให้พี่ติมนำค่ะเนาะ พี่ติมที่ลาวอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ เป็นพี่สาวที่นับถือกันเนาะจ้ะ ตีจะเอาไปให้แกลงในช่องแกนำค่ะ เพราะว่าแกบ่ค่อยได้ออกไปเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วทีนี้ยอดวิวยอดอันนี้เพิ่นก็จะบ่ค่อยขึ้นนะคะ ว่าคือว่านะคะ สถานการณ์บ้านเฮาตอนนี้กะไปไสมาไสก็ลำบากเนาะจ้ะเนาะ ตีก็เลยอยากซอยลาวเนาะจ้ะ โดยการเฮา บ้านตีเว้าซื่อตอนนี้ผักป่ามันหลายนะคะ ตีก็เลยอยากถ่ายคลิปไปให้เพิ่นนำเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องก็เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ อย่าว่าตีเด้อจ้ะ ว่าพี่น้องบางคนถามเข้ามาเนาะค่ะว่า อันน้องตี คือเห็นคลิปน้องตีไปอยู่กับช่องคนคนนี้นะคะ ช่องพี่ติมเนาะ ตีก็อธิบายไปเนาะจ้ะเนาะว่า ตีถ่ายไปให้เพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าตีก็ลืมชี้แจงให้พี่น้องเฮาได้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมาขอชี้แจงในคลิปนี้ไปเลยเนาะจ้ะ ก็อาจจะเห็นตีแวบๆแวมๆอยู่ในช่องลาวนำเนาะจ้ะเนาะ ผสมกันกับคลิปแฟนลาวที่ถ่ายไปให้จากนอร์เวย์เนาะค่ะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ยาวอวบเลยจ้ะ ยามตีไปเฮ็ดคลิป ตีก็ถ่ายเผื่อลาวนำจ้ะ ยามตีไปเก็บผักป่า ตีก็ถ่ายแล้วก็ส่งไปลาวนำจ้ะ นะคะ ฝากพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นอีกแหน่เด้อจ้ะเด้อ นะคะ ว่าตีกะเคารพพี่เพิ่นคือจั่งพี่สาวอีกคนนึงเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮากะคลุกคลีกันบ่แม่นแค่ปีสองปีเด้อจ้ะ เป็น 10 ปีแล้วเนาะ ที่ฮู้จักกันมาจ้ะ เมื่อก่อนลาวก็มานี่แหละจ้ะ มาบ้าน มาโนเวย์นี่แหละ มันช่วงนี้ ช่วงปีสองปี มาเจอโควิดลาวก็บ่ได้มาค่ะ แฟนลาวก็ต้องอยู่นี่เนาะจ้ะ ก็เลย คือหยังเกาะ แยกกันอยู่นั่นนะ แฟนลาวมาอยู่นอร์เวย์ แต่ละ ตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆ ยังบ่ได้กลับไทยอยู่จ้ะ ปกติลาวกลับทุกปีแหละค่ะ พี่ติ๋มลาวก็จะมานอร์เวย์ทุกปีช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะ มา 3 เดือนแล้วก็กลับจั่งซี้นะจ้ะ ตีก็เลยมาขอชี้แจงพี่น้องเฮาเลยนะคะเนาะ เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก ไป เก็บอย่างอื่นเพิ่มเติมนะจ๊ะ เก็บอย่างอื่นเพิ่มอีกจ้า เดี๋ยวตีพาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ โอ๊ย อัน ต้นหญ้าแรดี้เนี่ยค่ะ งามงามจ้ะ ตอนนี้ก็สิขึ้นยากแน่ค่ะ เพราะมันเริ่มรกแล้วเนี่ย งามจ้ะ อัวๆ เลย แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ได้มีเมนูจิ้มแจ่วจ้ะ เอาไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะ อุ๊ย กลัวมันอยู่หลังบ้านเจ้าของนี่จ้ะ ผักติ้วฝรั่งก็เยอะแยะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่แม่นคิวของเพิ่นคือกันจ้ะ ก็เลยบ่เก็บ นี่ผักติ้วฝรั่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปใส่แกงเห็ดของเฮาจ้ะ เนี่ย มาเก็บยอดอันนี้ด้วยหน่อยนึงค่ะ ไปใส่แกงอ่อม อัว มีหนอนบ่พี่น้อง มีแมงบงบ่คะ เก็บเอาเฉพาะยอดมันจ้ะ ตีมักเด้อค่ะ ยอดอันนี้ นี่ ผัดไฟแดงก็แซ่บ ตีเห็นตีเก็บประจำจ้ะ อยู่ข้างทาง อยู่ข้างทะเล อยู่ไสก็ซ่าง ในปงในป่าจ้ะ ตีเก็บ ตีมักกิน ยอดอวบๆ เลย เบิ่งเด้อ <laughs> บังแดด บังพี่น้อง บ่เห็นหุง โอ้ย งามค่ะพี่น้อง แรดี้จ้ะนี่ งามมากเลย เอาซะเนาะ เอาซะเนาะ นี่ค่ะ หญ้าตั๊กแตนของตีก็ขึ้นแล้วจ้า นี่ นี่ค่ะ นี่ หญ้าตั๊กแตน บางประเทศสิมีแบบอวบๆ ใหญ่ๆ นั่นก็กินได้ อันนี้ก็กินได้จ้ะ ใส่ไปเลย ผสมผสานกัน ปนเปไปหมดจ้ะ อันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะ ยอดของอันต้นไอ้อิหยังเนี่ยค่ะ นี่ ลืมชื่อ ไปแกงไปนำกันเลยจ้ะ ยอดของทิดตะไบ เออ แม่นอิหยัง นี่จ้ะ ผลไม้นี่แหม ตี้ลืมชื่อแหมพี่น้อง ชื่อว่าหยังนะคะ ยอดอ่อนเพิ่นนี่ เอาเก็บไปใส่แกงอ่อมได้คือกันจ้ะนี่ จิ้มแจ่วก็ได้จ้ะ ราสเบอร์รี่ โอ้ย ตีเอ้ย สมอง เธอควรจะไปหาหมอได้เลย สมองเธอบ่จำอิหยังจักอย่างเลย นี่ค่ะ เอาอย่างอื่นอีก เดี๋ยวเก็บต้นหอมไปใส่อ่อมนำจ้ะ เนี่ย เพิ่นแผ่เร็วๆ เด้อค่ะ ต้นหอมเนี่ย แผ่อย่างเร็วจ้ะ เด็ดแล้วก็ขึ้นมาอีก ถ้าแม่นเฮาบ่เด็ดเพิ่น เพิ่นแก่เด้อจ้ะ เพิ่นแข็งเนาะ กินบ่แซ่บค่ะ เฮาต้องเด็ดเพิ่น เด็ดไปกินเรื่อยๆ แช่แข็งก็ได้จ้ะ ต้นอ่อนเพิ่นนี่ค่ะพี่น้อง นี่แม่นหมดเด้อจ้ะ ขึ้นอย่างดี เนี่ย อันนี้จาก 2 ปีที่แล้วนะคะ ซุมนี้ซุมใหม่ค่ะ ซุมน้อยๆ นี่ขึ้นมาใหม่นี่ นี่ นี่ เต็มเลยจ้ะ อันนี้เป็นหอมป่า หอมทะเล ที่ตีไปเก็บมา ตีเอาหัวมาปลูกนำจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็หล่นลงในนี้แหละค่ะพี่น้อง เด็ดมาก็เต็มแล้วค่ะที่นี่ มีทุกอย่าง จะออกดอกแล้วค่ะ เพิ่นออกดอกเพิ่นก็จะเริ่มแก่แล้วเด้อค่ะ แล้วมันดุดก็มักมักเด้นี่พี่น้อง มันมักกินขนาด แต่ว่ามันหอมนะคะ ผักอันนี้เนาะ กลิ่นมันหอมแฮง ไปจ้ะ พาพี่น้องเข้าบ้านแล้วค่ะ ฮ้อนแล้ว มื้อนี้อากาศฮ้อนๆ จ้ะ ฝั่งนอร์เวย์นะจ๊ะเนาะ อากาศฮ้อน เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าบ้านแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาพ้อคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวตีเฮ็ดเมนูแกงอ่อมสู่กินนำจ้ะ เนาะ แต่ว่าแกงแล้วก็สิ ตอนแกงอาจจะบ่ได้แกงให้เบิ่งจ้ะ แกงแล้วสิพาไปกินอยู่พุ้นล่ะ บ้านพักร้อนเนาะจ้ะเนาะ ว่าตีจะต้องเตรียมโตเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ตีก็เอาผักที่เก็บมา มาทำความสะอาดนะคะเนาะ เราจะมาอ่อมใส่หัวใจไก่ แล้วก็น่องไก่เนาะจ้ะ สับละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือผักที่เราจะอ่อมใส่นะคะ ก็มีผักกาดนะคะ ที่ตีเก็บมาเนาะ มันก็มีผักกูด เราจะใส่ไปนำจ้า กระเทียมป่าที่เก็บมานะคะ ก็มีต้นหอมจากสวนของเราเองจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นผักสวนหลังบ้านจ้ะ ผักป่าที่เก็บมาคือกันจ้ะ พอดีไปเฮ็ดคลิป ไปถ่ายคลิป ส่งไปให้พี่ติ๊มนำเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยไปเก็บเนาะค่ะ นี่สารพัดผักที่กินได้นะคะ รวมกันอยู่ในนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะอ่อมทั้งหมดใส่กันไปเลยค่ะ ให้มันอัวยั่วนำจ้ะเนาะ บ่ต้องอ่อม อ่อมน้ำพอเจาะจ้ะ เน้นกินผักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตีขออ่อมนะคะ เฮ็ดต้มน้ำก่อนเนาะ แต่ว่าตอนแกงอาจจะบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ เอามาให้เบิ่งว่าเฮาใส่ผักอิหยังลงไปแหน่เนาะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วค่อยมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ จ้า ตอนนี้หม้อแกงตีเดือดปุ๊กปุ๊กบอกบอกแล้วจ้า ตีจะใส่ผักกูดลงไปเลย ผักกูดเนาะค่ะ ใส่ไปก่อนเลย เดี๋ยวผักอย่างอื่นค่อยตามมานะจ๊ะ แกงเสร็จแล้วเราก็จะไป Holiday House ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเราจะไปกินที่ Holiday House จ้ะ เขาไปเลยเนาะ ไปนอนคืนหนึ่งจ้า โอเค จากนั้นเราใส่ส่วนที่เหลือลงไปค่ะ นี่ผักป่าทั้งหมด ใส่ลงไปบั้วเลยจ้า มีทุกอย่าง ตำแย ผักชีลองค่ะ ผักกาด กระเทียมป่า ต้นหอม ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปค่ะ มื้อนี้เราสิเน้นกินแกง กินผักจ้ะพี่น้อง กับข้าวบ่เท่าใดค่ะ เราไม่ค่อยกินตอน เราจะกินผักนะจ๊ะเนาะ กินข้าวน้อยๆ รอผักยุบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ขมอำลำ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวนำตีค่ะ เดี๋ยวตีจะห่อไปบ้านพักร้อนเนาะค่ะเนาะ ห่อให้ผักยุบแป๊บหนึ่งจ้า เดี๋ยวตามไปกินข้าวอยู่บ้านพักร้อนนำตีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ สิพามากินข้าวจ้ะ แกงอ่อมผักป่าเนาะจ้ะเนาะ ใส่หัวใจไก่ ใส่อิหยังก็น่องไก่จ้ะ กับข้าวสวย เฮ็ดมาแต่บ้านค่ะ เพราะว่าอันตรงนี้มัน ทั่วจะเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะ เครื่องมันก็บ่ครบนำเนาะ บ้านป่าค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศ อยู่ในป่าในเขาจ้ะ ใส่สารพัดผัก คือจั่งตีรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะ ยามอื่นเฮา อันนี้เฮาอาจจะไปตกปลา น้ำลายแตกพี่น้อง หอมๆ จ้ะ เป็นยังไงกิน แม่นั่งกินอยู่พุ้น ลาวบ่ได้ใส่เสื้อก็เลย มันบ่สุภาพ ก็เลยบ่ให้ลาวนั่งนำจ้ะ <laughs> ลาวแอบมาลอยกินเมื่อกี้ มาค่ะพี่น้อง มากินนำกันกับตีจ้า แซ่บๆ จ้ะ เบิ่งผักอุ้ยยอยู่พี่น้องเอ้ย อันแฟนพี่เต็มลาวอยู่บ้านข้างๆ นี่จ้ะ ยินเสียงลาวดัง อันฟันฟืนอยู่เนาะ แซ่บพี่น้อง กำลังพอดีเลยค่ะ อันใส่ผักกาดเข้าไป ขมอำลำแซ่บ
Kan bli med og bade.
ข้างหลังนี่ค่ะ ข้างหลังที่ตานี่เป็น Holiday House นี่เป็นอันลำธารจ้ะ หิวข้าวจ้ะพี่น้อง หิวข้าวแฮงจ้ะ มื้อนี้อากาศดีจ้ะ ผักก็เก็บเอาหลังบ้านเจ้าของ มีซุอย่างค่ะ กินแบบบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ยกซ้ำซดเลยจ้ะ มันแซ่บ อุ๊ย ข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวเที่ยง เอาอีกไหมอ่ะ มาแล้ว แซ่บแฮงพี่น้อง ผักป่านี่ค่ะ เมนูอ่อมนี่ เป็นหยังที่เข้ากันแฮงจ้ะกับผักป่า ใส่ได้ทุกผัก สารพัดเลยจ้ะ แล้วมันก็ มันนัว มันมะหัว มันเข้ากันได้ดี ดีแฮงกับอ่อมเลยค่ะ ผักกูดอยู่นี่ก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วพยายามไปเบิ่งอยู่จ้ะ หิมะพรมละลาย ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ ยกถ้วย ยกจาน ซดเนาะ อากาศดีแฮง ลมเบาๆ ปลิวๆ ความเย็นปะทะโต เพอร์เฟกต์แฮงพี่น้อง ผักกูดนี่บ่เคย ว่าสิเอามาลองเฮ็ดซุปเบิ่งค่ะ สิเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง มันสิคล้ายๆ อันนั้นซุป คิดว่าซุปอัน อิหยังล่ะ ซุป <laughs> นี่ก็ลืมชื่อ เทาเนาะ อีกคำหนึ่งจะไปพี่น้อง ขอตัวกินหลังไมค์ค่ะ ให้มันกินซ้ำนี่แหละจ้ะ แล้วที่เหลือตีขอเก็บเรียบหลังไมค์เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ แดดส่องตาจ้ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บุญรักษาค่ะ บ๊ายบาย